คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อท่านผู้ชมท่านผู้ฟังรับชมเพื่อเป็นประโยชน์ต่อการวางแผนชีวิต เป็นการพยากรณ์ภาพรวมของดวงชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ
สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านด้วยนะคะ เราก็กลับมารับการพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคมแล้วว่าในเดือนนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น จะเจอเหตุการณ์อะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงินความรักนะคะ ทั้งคนโสดและคนมีคู่ รวมถึงเรื่องที่ท่านต้องคอยระมัดระวังจะเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวอาจารย์จะมาพูดมาย้ำเตือนให้ ถ้าเป็นเรื่องดีก็รีบเก็บเกี่ยวไปให้เต็มที่ ถ้าเป็นเรื่องไม่ดีก็สามารถหลบหลีกได้ทันจากหนักก็เป็นเบาจากเบาก็ไม่เกิดนั่นเอง แต่ก่อนอื่นอาจารย์ต้องบอกทุกท่านก่อนนะคะ ว่าขอให้ทุกท่านเนี่ยผูกดวงวางลัคนาตัวเองก่อนว่าท่านเป็นคนลัคนาราศีพิจิกจริงหรือไม่ เพราะการดูดวงโดยทราบลัคนาราศีจะมีความชัดเจนและแม่นยำมากกว่าการดูแบบราศีแน่นอน เรียกว่าเกาถูกที่คัน ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ทราบว่าตัวท่านเองเป็นคนลัคนาราศีพิจิกจริงหรือไม่ อาจารย์ก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการผูกดวง วางลัคนาให้กับท่านเรียบร้อยแล้วนะ รับรองว่าหนึ่งนาทีท่านสามารถจะผูกดวงตัวท่านเองได้ ไม่ต้องไปจ้างใครเลย แล้วที่สำคัญคือสามารถผูกดวงให้กับคนในครอบครัวของท่านได้อีกด้วย โดยอาจารย์จะทิ้งลิงก์การผูกดวงไว้ให้นะคะ ใต้คอมเมนต์นี้ท่านสามารถไปคลิกรับชมรับฟังได้เลยนะ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิก ดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่าน ได้โคจรอยู่ในมุมอาริกับดวงชะตาของท่านแบบนี้ทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกตั้งแต่เดือนที่แล้วมาจนถึงวันที่ สิบสาม กรกฎาคมเดือนนี้นะคะ ท่านเองก็อยู่ในช่วงของการเจอปัญหา ต้องแก้ไขจัดการหรือว่าอยู่ในช่วงของการที่ต้องบุกบั่นฟันฝ่าเหน็ดเหนื่อยกับสิ่งที่ท่านทำสิ่งที่ท่านเจออยู่นะ แม้อุปสรรคปัญหาจะเข้ามาหาท่านมากน้อยแค่ไหนก็ตาม แต่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะสามารถฟันฝ่าไปได้เพราะดาวพระอังคารดวงนี้นะคะ เป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีคือความมั่นคงนั่นเองทำให้ท่านจะสามารถแก้ไขปัญหาจัดการไปได้ แต่ที่อาจารย์ต้องเตือนนิดหนึ่งคือดาวพระอังคารนอกจากเป็นดาวประจำตัวท่านแล้ว ยังเป็นดาวเกี่ยวกับศัตรูด้วย เมื่อดาวประจำตัวท่านเข้มแข็งดาวศัตรูก็เข้มแข็งทำให้ในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกต้องอย่าออกตัวแรงอย่าไปหาเรื่องใคร อยู่ในส่วนของเราอยู่ในแบบของเราทำในสิ่งที่เราทำจะดีกว่านะถือว่าช่วงนี้ศัตรูจะค่อนข้างที่จะรุนแรงหรือว่าได้เปรียบด้วยจะค่อนข้างที่จะมีอำนาจพอๆกับท่านเลยเพราะฉะนั้นท่านอย่าไปหาเรื่องใครเป็นดีที่สุดนะดาวพระอาทิตย์นะคะที่โคจรอยู่ในภพมรณะร่วมกับดาวพระศุกร์ได้คู่สมพลแบบนี้ทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นจะทำอะไรก็ต้องระมัดระวังเรื่องชื่อเสียงของตัวเองด้วยนะอย่าไปทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงต่อการผิดกฎระเบียบข้อบังคับและที่สำคัญในช่วงนี้ท่านเองต้องระมัดระวังสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของความดันระบบสายตาเกิดขึ้นหรือการปวดหลังเกิดขึ้นในช่วงนี้ด้วยหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของช่องคอนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเจ็บคอเป็นหวัดหรือหวัดลงคอก็ได้นะช่วงนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยดาวพระราหูนะคะที่โคจร อยู่ในภพปุตตะกับดวงชะตาของท่านแน่นอนว่าชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะมีเกณฑ์ตั้งแต่ต้นปีมาละยาวไปเลยนะคะจนถึงสิ้นปีเลยชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะหรือว่าเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินยวดยานพาหนะเกิดขึ้นหรือว่าท่านอาจจะมีเหตุได้บ้านได้รถใหม่หรือว่าอยู่ในช่วงของการตกแต่งต่อเติมหรือซื้อของเข้าบ้านท่านก็เป็นได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะพอหลังจากนั้นนะคะวันที่สิบสามกรกฎาคมดาวประจำตัวท่านคือดาวพระอังคารนั่นเองจากโคจรเข้าสู่ภพปัตตนิโดยโคจรได้ตำแหน่งประและราชาโชคทำให้ในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกก็จะคิดถึงเรื่องของการอยากจะร่วมหุ้นลงทุนหรือว่าคิดถึงเรื่องของการทำอะไรร่วมกับคนรักคู่ครองเพศตรงข้ามด้วยแต่การที่ดาวพระอังคารนั้นโคจรไปเจอดาวพระพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวดีได้คู่สมพลก็จริงแต่ไปเจอกับดาวพระมฤตยูด้วยทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นอาจจะต้องระมัดระวังจะมีปัญหาขัดแย้งกับเพื่อนฝูงคนในสังคมของท่านหรือพี่น้องของท่านก็เป็นได้หรือบุคคลเหล่านี้อาจจะมาสร้างความกดดันหรือสร้างเรื่องปวดหัวหรือมามาขอความช่วยเหลือจากท่านก็ช่วยได้เท่าที่ช่วยกันแล้วกันนอกจากนั้นแล้วชาวลัคนาราศีพิจิกก็ยังคิดถึงเรื่องของการอยากจะลงทุนมีไอเดียมีโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้นในช่วงนี้ที่อยากจะทำอาจารย์ก็บอกว่าทำได้นะคะถือว่าทำได้ในช่วงนี้ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างค่ะในเรื่องของการเงินนั้นนะคะดาวพระพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกได้โคจรอยู่ในภพปัตตนิส่งกระแสเล็งมาถึงจุดเกิดของท่านแบบนี้นะทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น ตลอดทั้งเดือนนี้อาจารย์บอกว่าท่านทำอะไรอยู่ก็จะได้เงินได้ทองแน่นอนเพียงแต่ขออย่าอยู่เฉยเท่านั้นเองนะคะและมากไปกว่านั้นในช่วงนี้นะคะท่านจะมีเกณฑ์ได้เงินมาอาจจะต้องระมัดระวังรายจ่ายเกิดขึ้นอาจจะเป็นรายจ่ายที่จำเป็นต้องจ่ายหรือว่าระวังของมีค่าสูญหายเสียหายถูกขโมยได้ในช่วงนี้นะคะพอหลังจากนั้นวันที่สิบสามกรกฎาคมดาวพระอังคารก็จะโคจรมาเจอกับดาวการเงินของท่านได้คู่สมพลด้วยทำให้ในช่วงนี้แหละชาวลัคนาราศีพิจิกนะอาจจะมีเกณฑ์ได้จับเงินก้อนใหญ่หรือว่าได้จับเงินก้อนมีเงินมีทองไหลมาเทมาค่อนข้างมากทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับธุรกิจกิจการที่ท่านได้ทำด้วยก็คือตามวาสนาตามการกระทำตามการงานของท่านนั่นเองแต่ถือว่าในเรื่องของการเงินนั้นไม่แย่เลยนะคะท่านจะสามารถหาเงินได้แต่จะมีเรื่องของการใช้จ่ายไปกับเรื่องอื่นที่อาจจะไม่ใช่เรื่องของท่านก็เป็นได้จะเป็นเรื่องของคนอื่นเกิดขึ้นในช่วงนี้และที่สำคัญคือในช่วงนี้การเงินการทองค่อนข้างโดดเด่นมากเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพิจิกก็อาจจะมีเหตุการณ์จะเอาเงินไปลงทุนอย่างที่อาจารย์บอกบางท่านมีรายได้หลักก็อยากจะมีรายได้เสริมเกิดขึ้นก็ถือว่าลงทุนได้หรือบางท่านก็อาจจะไปทำเรื่องกู้หนี้ยืมสินเกิดขึ้นหรือไปทำเรื่องหนี้สินเกิดขึ้นนอกจากนั้นแล้วนะคะท่านอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับตัวแทนนายหน้าตัวแทนต่างๆพวกนี้ถือว่าดีหรือว่าทำธุรกิจการให้เช่าก็ถือว่าดีเช่นเดียวกันในช่วงนี้สิ่งที่ท่านต้องระมัดระวังอีกเรื่องนึงเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนอกจากว่าจะขัดแย้งกับเพื่อนฝูงคนในสังคมหรือพี่น้องแล้วนะคะก็ต้องระมัดระวังการตกเป็นหนี้แทนคนอื่นด้วยเพราะฉะนั้น ตรงจุดนี้อาจารย์ขอย้ำเตือนว่าไม่ควรไปค้ำประกันใครไม่ควรให้ใครยืมตังค์หรือว่าถ้าจำเป็นจะต้องทำจริงๆก็ควรจะมีหลักฐานมีสัญญาให้ชัดเจนด้วยนะคะเพราะหลังจากวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมดาวพระพุธจะโคจรวิกลคติถอยหลังพักองศาแล้วทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นอาจจะมีปัญหาในเรื่องเอกสารสัญญาข้อตกลงต่างๆไม่เป็นไปตามที่เราเคยคุยกันหรือคู่สัญญานะคะยกเลิกสัญญาเกิดขึ้นหรืออยู่ดีก็มีปัญหากับคู่สัญญาของท่านก็เป็นได้ตรงจุดเนี้ยต้องระมัดระวังให้ดีนะคะทีนี้เรามาดูในเรื่องของการงานกันบ้างค่ะในเรื่องของการงานนั้นอาจารย์ต้องบอกเลยว่าดาวพระอาทิตย์คือดาวการงานของท่านได้โคจรอยู่ในภพมรณะโดยโคจรร่วมกับดาวพระศุกร์แน่นอนว่าในเรื่องของการงานนั้นดาวพระอาทิตย์ดาวการงานโคจรได้ราชาโชคแม้ว่าอยู่ในภพมรณะทำให้ในเรื่องของการงานนั้นท่านเองอาจจะต้องไปจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นอาจจะมีงานเก่าๆเข้ามาให้ท่านต้องคอยรับผิดชอบและแก้ไขเกิดขึ้นแต่จะแก้ไขได้อย่างแน่นอนแต่บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเปลี่ยนงานย้ายงานมาตั้งแต่เดือนที่แล้วจนถึงตอนนี้ก็เป็นได้นะคะหรือ ระมัดระวังในเรื่องของการทำงานที่อาจจะข้ามขั้นตอนลัดขั้นตอนตรงจุดเนี้ยหรือว่าท่านเองอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กแต่จริงแล้วพอเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่เกิดขึ้นนะพอหลังจากนั้นวันที่สิบหกกรกฎาคมดาวการงานของท่านก็จะโคจรเข้าสู่ภพสุภะแล้วนะคะ โดยโคจรร่วมกับดาวพระพุธและดาวพระศุกร์ด้วยทำให้ในเรื่องของการงานนั้นโดดเด่นมากในช่วงนี้ท่านเองอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการได้ทำงานร่วมกันเป็นทีมหรือทำงานร่วมกับผู้หลักผู้ใหญ่ใครที่กำลังรอตำแหน่งก็จะมีเกณฑ์ได้งานใครที่รอข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการงานใครว่างงานก็จะมีการติดต่อในเรื่องของการงานเข้ามาในช่วงนี้ถือว่างานหลังจากวันที่สิบหกกรกฎาคมเป็นต้นไปจะโดดเด่นมีความก้าวหน้าเป็นพิเศษแต่ก็ต้องระมัดระวังขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานนั่นเองนะสิ่งที่อาจารย์ต้องเตือนนิดหนึ่งและที่สำคัญคือเรื่องเอกสารสัญญาอาจจะมีเกณฑ์ผิดพลาดใครทำงานด้านเอกสารเนี่ยต้องดูให้ดีอาจจะมีเกณฑ์ผิดพลาดเกิดจากตัวท่านเองหรือว่าวางไม่เป็นที่แล้วสูญหายได้เพราะฉะนั้นท่านควรจะต้องวางระเบียบเอกสารของท่านให้เป็นแฟ้มๆก็จะดีที่สุดสิ่งที่อาจารย์อยากจะเตือนชาวลัคนาราศีพิจิกอีกเรื่องหนึ่งนะคะนอกจากเรื่องของสุขภาพแล้วเนี่ยชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นท่านที่ต้องมีการเดินทางนะคะใช้ยวดยานพาหนะก็อย่าไปในที่อโคจรอย่าไปในที่ที่ไม่คุ้นชินอย่าไปจอดรถในที่เปลี่ยวหรือว่าเดินทางไปในที่เปลี่ยวเด็ดขาดเลยส่วนท่านไหนที่มีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางไกลนะคะท่านเองอาจจะมีเหตุยุ่งยากเกี่ยวกับเรื่องของการนัดหมายหรือว่าเอกสารเตรียมไปไม่ครบมีปัญหาต้องกลับมาแก้ไขจัดการเกี่ยวกับเรื่องเอกสารเกิดขึ้นก็เป็นได้สำหรับในเรื่องของความรักคนโสดนะความรักของคนโสดแน่นอนว่าในเดือนนี้นะคะชาวลัคนาราศีพิจิกมีเกณฑ์สูงที่จะเจอคนต่างถิ่นแดนไกลเป็นคนต่างชาติหรือเป็นพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้แต่คนที่เข้ามาในช่วงนี้สามารถเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนท่านดีเป็นคนหน้าตาดีเป็นคนที่หาเงินเก่งเก่งในเรื่องของการงานเป็นคนมีตำแหน่งนะคะถือว่าเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนท่านค่อนข้างดีก็ค่อยๆเลือกกันแล้วกันส่วนคนที่มีคู่ครองแล้วอาจารย์มองว่าในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่เก้าก็ต้องระมัดระวังความเจ็บป่วยของคู่รักคนรักของท่านด้วยแต่ดูแล้วความรักของท่านก็ยังคงไปได้ดีนะคะส่วนตัวท่านเองก็อย่าจุกจิกจู้จี้กับแฟนท่านมากก็แล้วกันทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะและเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ